สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้องป้องป่ายยามมื้อแลงกลางค่ำกลางคืนคือเก่า อาหารเก่าของเฮาก็คือข้าวปุ้นแหละพี่น้องป้องป่ายมื้อนี้ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกพี่น้องป้องป่ายแล้วก็มีผักมีหญ้ากับ จ้าอยู่ห้องอยู่หอคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะเห็นบ่ อาบน้ำมากะเสร็จ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อข้าวปุ้นน้ำปลาร้าปลาแดกบ้านเฮานะพี่น้อง เออ เห็นบ่ ข้าวปุ้นลงไปเลยบัดทีนี้ เออ เป็นตากินเอาค่อยอยู่บ่ บ่มีหยังกินเลยพี่น้องมื้อนี้กลางคืน นี่โอ้ยข้าวปุ้นงามๆน้ำปลาแดกเขากับต้มเรียบร้อยแล้วน้ำปลาแดกสุกเลยพี่น้อง เออ เป็นถ้วยกินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้อง ห้องอยู่หอคือเก่าเห็นบ่น้ำปลาแดกโหยไปเลย เห็นบ่ น้ำปลาแดกกับต้มมันสุกเป็นแต่เป็นตะกินได้พี่น้องเลย ต้มมันสุกแล้วก็อุ่นจังน้อย ปลามันเย็นจังน้อยเขากิน ถ้ามันร้อนแล้วข้าวปุ้นมันห่อสีส้มพี่น้อง ในตาเขาอยู่บ่ <laughs> เออ ใส่จังน้อย ถ้าสิเทลงก็จะมัน กระเด็นไปพุ่นเออก็เลยตักเอาช้อนตักเอาช้อนน้อยๆตักเอา เออเห็นบ่ เอา พอสมีพอเก็บไว้ก่อนเอาไว้กินกัน รอบหน้าพี่น้อง อันนี้เขาก็ปรุงกันใส่อัน เออ ใส่เหลือแต่อันพริกอย่างเดียว พริกป่น เห็นบ่ เป็นกระปุก นี่มันจังแซ่บ น้ำลายไหลน้องก้อยได้ซุมเจ้ามากินกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะพี่น้องป้องปายอืมโอ้เสลามสิบเอ็ดพี่น้องพอละ เสลามสิบเอ็ดมันแดงกว่านะเออ ขาดบ่ได้ก็คือ เม็ดกระถินพี่น้อง เม็ดกระถินเดิมๆเฮา มาเด้อกินน้ำ น้ำก้อยเด้อ พี่น้อง เออแล้วเอิ้นอีกเออ ยามพี่น้องบ่มากินกันยังบ่ได้กินกันอิ่มก่อน <laughs> เออขนาดยังบ่กินเขายังอิ่มกันเลย อืม มันก็แซ่บไปได้เลยติมื้อนี้ อันนี้มีกุ้งอันเหลือน้อยนึงเมื่อคืนนี้ก็ไปกินหมดว่ากินกุ้งหมดก็เสียดายก็เลยมากินกับอันนี้ ผักกาดเฮาก็มีผักอัน หอมป้อมแล้วก็ผักซี่ ผักผักซี่ลาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อันผักอันนี้ลวกแล้วก็ปลาทู ปลาทูเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเบิ่งปลาทูอันนึง ใหญ่บ่ <laughs> มากินกันแล้วก็มีผักสลัดแล้วก็มีอัน ผักบัวแล้วก็นี่แหละพี่น้องผักกาดก็ได้เอามายุ่งมาย่าอันนี้แล้วก็มากินกันมาบ่ว่าหลายใหญ่หางพี่น้องสุสิรำคาญ หลังจากนี้เฮาอันอันนี้เข้ามาใกล้ๆพี่น้องเห็นนำเออ น้องสิได้น้ำลายไหลน้องค่อย เอาใส่พริกใส่อย่างละก็คนกันเลยนะพี่น้อง ชูรสบ่ได้ใส่ได้ชูรสเพราะเขาใส่อันตอนต้มไปแล้ว เห็นบ่ อืม เห็นบ่ พริกแดงจะว่ายเออน้ำลายแตกน้องค่อยได้ซุมเจ้า อืม น้ำลายไหลน้ำค่อยแล้วซุมเจ้าเนาะ มันจะคูสุกคน อืม กินกันได้พอใดรอบดึกพอใดเลื่อนมาเห็นคลิปนี้กัน จังพอน้ำลายแตกอีดอกอีพ่ออีแม่ เออ มันเป็นรอบดึกก็มันนะ อืม เก้าแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดตามกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกด ซับสไครบ์ ให้นี่เด้อ ช่องคำม่วนพาแซบทาง YouTube มาเลยจ้าทุกคนทุกคน เห็นไหม เออพักยากกัน ไหลเข้าไปทำกันนะบัดนี้ ลองกดซีมากันเด้อ อืม พี่น้องปองปายเราไปอยากสีแล้วอืม โอ้ยเราไปอยากสีแล้วไปสิกินก่อน อืมเห็นไหม ผัก คำแรก คำแรกแห้งมา กับปุ่นน้ำปลาร้าปลาเดะบ้านเรา อืม ปลาทู ปลาทูตัวใหญ่ เนื้อแน่นๆพี่น้อง น้ำลายแตกแล้วค่อยเด้อ อืม อืม จ้า อืม ปลาทู พี่น้อง ผักลวก ผักกันจ่องลวก กินนำกันได้พี่น้องเด้อ เบิดทุกคน คนมักกินผัก มากเลย มักเป็นชีวิตจิตใจ พี่น้อง ผักลวก ถ้าไปกินน้ำ เผ็ดพี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ว่าไงเนี่ย จนแดง ปลาทูก็แซ่บๆ พี่น้องปลาทูสด เป็นไง เออก็ตัด กระดิ่งกระโดด อืมมา อืม เข้ากันน้ำลังพี่น้อง อืมพี่น้อง อิ่มครับ บ่หมด คลิปหน้าทุกคนพอกันไหม เนาะพี่น้องเนาะเบิดสุขุสุขคน รักน้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยจ้ะเด้อเบิดสุขุสุขคน สวัสดีจ้า